สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า เป็นคลิปที่สองจ้า มือเสาลากไปส่งสุรินทร์จ้า ตอนนี้กำลังจะลาก อ่าคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่บ้านทอนน้อย อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้า ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดียวดำได้จ้า สเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้า ยาวสามเมตร แล้วก็สูงเมตรหนึ่งจ้า สามารถเปิดได้สามทาง อ่าคันนี้ก็จะมีหมวกและกะบันได ราคาตอนนี้ขายอยู่ สามหมื่นหกพัน บาทจ้า มาเบิ่งช่วงล่างจ้า อ่าคันนี้ช่างบอยเพิ่นจะใส่เป็นของเพลาบิ๊กเอ็มจ้า จะใส่เหล็กรางน้ำหนาสี่เสริมด้วยรางน้ำหนาสามเป็นตัวเซ็กซี่ให้จ้า อ่ามาเบิ่งกระทะจ้า กระทะนี่ก็จะเป็นกระทะไม้ได้จ้าขอบสิบห้าแต่ช่างเพิ่นพ่นสีให้เพื่อที่จะว่าให้มันกันสนิมไปอีกชั้นหนึ่งจ้า ช่วงข้อลากของอูช่างบอยช่างเพิ่นจะซับแบบนี้ให้ทุกให้ทุกจุดได้จ้าเพื่อความแข็งแรง ข้อลากตรงนี้ก็จะสามารถบิดได้จ้าถอดออกได้จ้ามันบ่แม่นข้อตายเนาะ คันนี้ก็จะมีกล่องเครื่องมือมีที่ล็อกให้จ้า เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปอยู่มื้อนี้ก็จะลงพร้อมกันสองคลิปได้จ้าอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ อ่าข้างในก็จะเป็นกระบะสีฟ้าจ้าข้างนอกเป็นสีส้ม เดี๋ยวเราไปชมคลิปตอนไปฮอดบ้านลูกค้าดีกว่าจ้า ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามคลิปของอูช่างบอยหลายๆจ้า ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วจ้าลูกอ่าลูกค้าเพิ่นจะเอารถไถไปใส่เบิ่งกับพ่วงแล้วจ้า รถไถลูกค้าเป็นยี่ห้อคูโบต้าขนาดสี่สิบเจ็ดแรงจ้า เพิ่นสั่งสีส้มข้างในเป็นกระบะสีฟ้าจ้า คันนี้เป็นล้อเดียวดำไดค่าโตอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทจ้า เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปอยู่ตั้งแต่แรกๆเลยยังบ่ทันได้มีใส่ก็โทรเข้ามาสอบถามช่างบอยได้จ้า รถไถลูกค้าเป็นยี่ห้อคูโบต้าขนาด สี่สิบเจ็ด แรงค่ะ อ่าถ้า สี่สิบเจ็ด แรงถ้าเกิดสั่งล้อคู่ก็ลากไหวคือกันค่ะก็แล้วแต่ลูกค้ามักเนาะ อ่าวิธีการดำข้างล่างจะมีสลักอยู่สองจุดค่ะให้เราดึงสลักออก อ่าสองฝั่งแล้วก็เวลาใส่งานก็เพื่อใส่มันไปแล้วยกคนละฝั่งแบบนี้ค่ะ ถามผู้ลงคนถามว่ามันหนักบ่บ่หนักจ้ะ เพราะว่าช่างเพิ่นวางเซ็นเซอร์รอไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้ คันนี้ก็จะสามารถเปิดเปิดได้สามทางจ้ะด้านข้างสองแล้วก็ด้านท้ายหนึ่ง รูปลักษณ์ของอู่ช่างบอยก็จะประมาณนี้ค่ะค่ะ มีกล่องเครื่องมือ มีหมวกและบันไดหน้าตาแบบนี้ก็คือมาจากอู่ช่างบอยจ้า
ไอ้ตัวนี้ก็คือตัว
ลูกค้าเพิ่นก็บอกว่ามักค่ะแต่คือตอนนี้ทุกคันก็จะรอคิวประมาณเกือบสองเดือนทุกคันค่ะเพราะว่าช่างเพิ่นมีคิวอยู่
ตัวเวลาเราไปจอด จอดที่โล่งๆนะครับเอาไป เราจอดที่โล่งๆให้เวลาฝนตก จะ drop ลง
เพิ่นก็เรียงตามคิวให้อะค่ะ
ทำความสะอาด
ที่ว่า
แต่เวลาไปย้ำแล้วอันนี้ไม่ค้ำนะครับมันจะหัก
ลูกค้ามาก่อนเพิ่นก็ลั่นลั่นลั่นไปค่ะ
เอา
ลูกค้า
เพราะมีน้ำหนัก
ที่สั่งซื้อเข้ามาแล้วเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ให้ใจเย็นเด้อค่ะ
หรือว่าหลักการที่สามตัวรถนะครับ
ก็สามารถโทรถามช่างเฟซถามหรือว่าไลน์ถามเพิ่นได้ว่าจะฮอดตอนใดเพิ่นสามารถบอกได้ประมาณแบบ
ทำเวลา จอดที่โล่ง ออกทำความสะอาด
เป็นช่วงๆอะค่ะ แต่จะสามารถกะวันที่ก็จะบ่ได้ค่ะ ก็คือว่า
อันนี้ทองมาจากที่เองครับ
พยายามเฮ็ดให้เร็วที่สุดอะค่ะ
ทองกระบะ แต่น้ำมันคนท้ายแล้ว แต่คนท้ายก็จะมี